มาครับผมวันนี้เปิดตัวด้วยเมทัลอย่างสุดยอดเมทัลเฮ้ยวันนี้มาแปลกๆมีกีตาร์มาด้วยเนื่องจากมีน้องๆครับผมสอบถามมาว่าเฮ้ยพี่เล่นกีตาร์ให้ดูหน่อยเล่นกีตาร์ให้ดูหน่อยไอ้ผมก็ไม่ค่อยเก่งครับไม่รู้จะเล่นยังไงดีผมก็เลยคิดได้อย่างหนึ่งครับผมอยากทำคลิปเกี่ยวกับดนตรีแล้วแต่ว่าผมไม่รู้จะทำยังไงผมเลยคิดได้ว่าตอนเด็กผมสงสัยว่าเพลงเมทัลหรือว่าเพลงร็อกเนี่ยแม่งเล่นยังไงทำไมแม่งแบบว่าเสียงมันได้แบบสุดยอดดุดันมากมายมหาศาลขนาดนั้น มันมี trick อยู่ trick หนึ่งครับสำหรับดนตรีร็อกหรือเมทัลสำหรับคนที่รู้แล้วนะครับมันจะง่ายมากสำหรับน้องๆที่ยังไม่รู้นะครับหรืออาจจะรู้แล้วก็ได้ก็ช่างแม่งเลยแต่ผมจะบอกครับผมเพราะว่ามันเป็นสิ่งที่อึดอั้นตันใจแล้วว่าผมอยากจะบอกมากคือปกติครับสายบนเนี่ยสายหกเนี่ย มันจะเท่ากับ สายหนึ่ง นี่แล้วเราก็จะดีดเป็นอย่างนี้ ปัง แล้วคอร์ดล็อกคอร์ดล็อกแล้วก็จะจับอย่างนี้ใช่ไหมครับปาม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 แต่คราวนี้ครับถ้าเราเล่นเมทัลครับด้วยความที่แบบว่ามันมี movement ปับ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 เยอะครับมันจะเป็นการเล่นยากมากแล้วก็มันจะไม่ได้ sound ครับ sound สายเปล่าอะไรเงี้ยเขาเลยคิดกลวิธีหาเหวอะไรไม่รู้นะครับเราครับหมุนสายหกให้ต่ำลงครับหมุนสายหกให้เสียงเท่ากับสายสี่ครับอย่างนี้ปรับ น่าเสียงเท่ากันแล้วเสียงเท่ากันแล้วครับผมเราจะจับธรรมดาไม่ได้แล้วถ้าจับธรรมดาเพี้ยนทันที เพี้ยนเลยมันจะได้สายเปล่าไงครับ หนักแน่นฮีเฮียหนักแน่นฮีเฮียสมมุติถ้าคอร์ด G ปกติเราจะจับอย่างนี้เราเปลี่ยนมาจับอย่างนี้ครับนิ้วเดียวง่ายๆง่ายชิบหายไววอดเราก็ไล่ใหม่ครับปกติถ้าเราดีดสายเปล่าจะเป็น E ใช่ไหมครับผม E ก็จะเลื่อนมาอยู่จุดนี้ครับทุกอย่างจะล่นเข้าไปหนึ่งช่องครับผมปกติ E จะเป็นสายเปล่าตอนนี้ครับ E ก็จะเป็น D นี่ คอร์ด D ถ้าจับอยากจะจับคอร์ด E E minor นี่ครับท่าไปเลยครับช่องสอง สามเส้นครับผม หก ห้า สี่ นี่มันก็จะได้อย่างงี้ F sharp minor คอร์ด G คอร์ด A คอร์ด B คอร์ด C ถ้าอยากสะใจมึงดีดสายเปล่าเลยดีดไม่ต้องคิดเฮียอะไรดีดสายเปล่าอย่างเดียว สายเปล่าเป็นคอร์ด D ครับ D D minor หาอะไรก็ได้หมดครับผม D ปกติจะเป็นอย่างนี้นะครับผม นี่อย่างนี้ แต่ถ้ามันเมื่อยมือแล้วแบบแม่งไม่เท่อะซาวไม่ได้เมื่อยมือเก๊กหญิงไม่ได้อะมือหมุนสายหกเลยหมุนสายหกอย่างเดียวให้ต่ำลงให้เสียงมันมาเท่ากับสายสี่ครับผมแล้วมึงดีดนี่มึงขอเบอร์ผู้หญิงไปด้วยเลยแล้วมึงดีดอย่างนี้เลย นี่ ได้แน่นอนได้แน่นอนชัวร์แล้วก็เราจะแบบแล้วแต่ครับคราวนี้เราจะ create การเล่นอะไรต่างๆนานาเราอาจจะแบบเล่น อย่างเช่นแบบว่าผมเล่นเพลงต้นคลิปครับผม ของ System Of A Down น้องๆลองไปฟังดูแล้วก็มีหลายเพลงครับที่แบบว่าใช้การเล่นอย่างนี้ครับผมเขาก็จะเล่นแบบสายสายเนี่ย เพราะว่าถ้าไปเล่นอย่างนี้ มันจะแบบมันจะเคลื่อนไม่ทันครับมันจะเคลื่อนลำบากต้องมันต้องใช้เวลาการฝึกเพิ่มอีกแต่ว่าถ้าเราเล่นอย่างนี้ปุ๊บซาวมันจะได้อย่างเช่นแบบว่า นี่อย่างนี้ก็ประมาณนี้ครับผมอย่างเช่นแบบเพลงง่ายๆครับน้ำลายของซีรีส์ฟูครับ ถ้าธรรมดาจะเป็นอย่างนี้ นี่ ปึ๊บ นี่ปึ๊บต่อไปครับผมเราลองมาเล่นแบบ drop สายมันจะเท่ขึ้นเยอะง่ายๆครับไม่ต้องใช้ทฤษฎีหมุนให้เท่ากับสายสี่อย่างเดียว นี่ถ้ามันเท่ากันแล้วลองเล่นดูครับนี่คอร์ด G ครับจับแค่นี้ E minor โอ้โหหนักแน่นกว่าเยอะ คอร์ด C จับธรรมดาก่อนก็ได้ ปุ๊บ โห เพียงแค่เธอสบตา พี่แดกมา เพียงแค่เธอผ่านมา เพียงได้ครั้งหนึ่งเสียงแค่บางได้หลายเสียงนะ ได้หลายเสียงอะ คำนี้ต้องผิดหวัง ตอนที่จะบอกฉัน ว่ามันคงไม่มีวันที่เรานั้นได้คู่กันกบแท็กซี่ <laughs> ประมาณนี้ครับผม นี่วันนี้ได้สามประมาณนี้ครับถ้าใครอยากเล่นเมทัลอยากเล่นเพลงร็อกครับผมใช้ trick นี้ครับแล้วก็ลองไปศึกษาเพิ่มเติมครับมันจะมีแบบว่าหมุนสายให้ต่ำลงไปอีกแต่ว่าถ้าอยากรู้เดี๋ยวจะมาว่าครับอย่างเช่นแบบว่าเล่นเพลง Slipknot หรือเพลงแบบฝรั่งโหดๆเนี้ยเขาก็จะล่นสายให้มันต่ำลงไปอีกถ้าอยากรู้ยังไงก็เดี๋ยวอาจจะมีตอนสองครับผมเพราะว่าอยากทำคลิปดนตรีมานานแล้วถ้าใครดูแล้วเป็นแฟนพันธุ์แท้ของ Livemore ถ้าอยากจะดูคลิปเกี่ยวกับดนตรีครับผมขอเลยขอใต้เม้นเลยขอใต้เม้นเลยเอาละหาเรื่องแล้วกู <laughs> ครับผม คลิปนี้ครับก็ประมาณนี้ครับผมเปิดตัวอาจจะเป็นรายการใหม่ก็ได้รายการดนตรีครับผมใครอยากให้ทำอะไรหรือเล่นเพลงอะไรก็ลองขอมาแล้วกันครับคลิปนี้ประมาณนี้ครับผม